สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้วันศุกร์เนาะ เป็นวันศุกร์สิ้นสัปดาห์นะครับ แล้วก็ภาวะผันผวนของตลาดจากโควิดนะ ปกติผมจะตั้ง ที พี ไว้ที่ตำแหน่งนี้นะครับ ต่ำลงมาอีก ระยะหนึ่ง แต่เนื่องจากว่าผมเห็นว่าเป็นวันศุกร์ละ ผมก็เลยขยับ ที พี เข้าไปใกล้ๆเนี่ย ถ้าปิดแล้วถ้าเคลียร์แล้วรอบนี้นะครับ แล้วเป็นกำไรผมจะปิดออเดอร์ทั้งหมดเพื่อปิด job ในงานวันนี้นะครับสำหรับวันศุกร์ไม่ให้เหลือออเดอร์ทิ้งทวนให้รุ้นในวันจันทร์นะครับ ก็จะปิดออเดอร์เลยจะได้พักผ่อนเนาะเสาร์อาทิตย์จะได้ไม่หลอน โดยปกติเวลาผมปิดออเดอร์ผมจะเคลียร์ทั้งหมดเลย ถ้ารอบนี้ผมพยายามทำให้จุด ที พี เข้าใกล้มากขึ้นทั้งนั้นที่ผมก็เห็นแล้วว่ามันจะมีแนวโน้มที่จะเป็นกำไรมากกว่านี้ แต่ว่าเอาแค่นี้ก็พอแล้วนะครับ ก็ก็ได้เป้าแล้วในวันนี้นะครับ แล้วก็ในสัปดาห์นี้ก็เพียงพอละนะครับ เดี๋ยวรอปิดออเดอร์ตรงนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วก็จะปิดไม่ออกออเดอร์อีกในวันนี้นะครับ ก็ไปออกออเดอร์หรือพิจารณาออกออเดอร์กันอีกทีก็วันจันทร์เลยนะครับ วันนี้ก็วันที่ ยี่สิบ เดือนมีนาคมนะครับ สองพันยี่สิบ นะครับ ก็ลุ้นนิดนึงว่าจะให้เขาปิดเคลียร์ออเดอร์แต่ถ้ายึกยักยึกยัก ลีลามากผมก็อาจจะทำการ close ทั้งหมดนะนะด้วยตัวเอง แต่คิดว่าน่าจะ ที พี ได้สบายๆ แต่เพียงแต่ว่านั่นแหละ ถ้าติดลูกลีลามากนะผมก็กด manual ไปเลยนะครับ ก็รอลุ้นกัน สำหรับสัปดาห์นี้นะครับสำหรับเพื่อนๆที่พยายามที่จะเอากำไรนะครับ จากทุกออเดอร์นะครับผมแนะนำว่าให้ใช้วิธีแบบผมก็ได้นะคือเพื่อนๆเห็น profit นะไม่ว่าเพื่อนๆจะออกออเดอร์กี่ออเดอร์ก็แล้วแต่ ไม่ว่าจะเพื่อนๆจะมีออเดอร์ที่ติดลบอยู่ก็ตามแต่นะครับ แต่ว่าผลรวม profit เนี่ยมันมันได้กำไรแล้วนะครับ โดยเฉพาะยิ่งวันศุกร์แล้วนะครับ ต้องการที่จะเคลียร์ออเดอร์นะครับ แล้วก็การเคลียร์ออเดอร์ก็ควรจะเคลียร์ทั้งหมดทั้งหน้าตักเลยจะดีที่สุดนะเพราะว่าเราไม่มีอะไรค้างค้างคาใจเลยนะครับ เพราะว่าจะพักผ่อนนะครับ เขาก็จะลีลาอย่างนี้แหละครับ ปกติ ถ้าดูแล้วจุด ที พี ผมก็ไม่ได้ไกลอะไรมากนะ ก็อีกนิดนึงก็จะถึงละ แต่เนื่องจากผมจับมากกว่า หนึ่ง สกุลเงินนะครับ มี อี เจ ด้วย มี เอ็น แซด ดี ยู เอส ดี ด้วยนะครับ แต่เราไม่สนใจนะครับ ตัวผมเองไม่ได้สนใจ ผมสนใจ Profit รวมเป็นหลักนะ ถ้าได้กำไรแล้วพอใจแล้วปิด ปิดก็คือปิดทั้งหมดครับ ในแต่ละรอบผมจะทำแบบนี้จะพยายามทำแบบนี้ เนี่ยบางทีตอนเย็นแล้วตอนนี้ประมาณ สี่โมงสี่สิบเอ็ด นาทีเนาะ บางทีเราก็มีกิจกรรมกับครอบครัวไปนู่นไปนี่ แล้วเราต้อง ไปพักผ่อนเนาะ ได้เวลาพักผ่อนเราแล้วนะครับ แต่ว่าอุตส่าห์ขยับ ที พี เข้าใกล้แล้วเขาก็ยังไม่ ที พี เขาก็ยังลีลากับเราอยู่เนี่ยนะครับ ถ้าเรารอได้นิดนึงก็รอนะครับ แต่ว่าถ้าอย่างเงี้ยผมคิดว่ามัน ที พี ได้นะครับ ก็อีกสักประมาณไม่เกิน ยี่สิบ นาทีถ้า ที พี ไม่ได้ผมก็เคลียร์แล้วครับ พอแค่ไหนก็แค่นั้น โอเค ปิดแล้วนะครับ ผมจะไม่สนใจออเดอร์อื่นละนะครับ ผมจะปิดหมดนะ รวมถึงในสิ่งที่ผมตั้งคำสั่งล่วงหน้าไว้ด้วยนะครับ ทีนี้มาดูสรุปกำไรนะครับ ในในวันนี้ผมก็จะได้ประมาณ ยี่สิบ ดอลลาร์นะครับนะ ยี่สิบ ดอลลาร์ ก็ไม่เป็นไรครับ เพราะว่าวันนี้วันศุกร์ละนะ ผมก็จะทำแบบนี้นะครับนี่ส่วนตัวผมจะเป็นแบบนี้ก็คือไม่ได้สนใจว่ามันจะมีแนวโน้มที่จะได้กำไรมากกว่านี้ก็ตาม แต่ว่าก็เคลียร์ก็คือเคลียร์ครับ ก็คือไม่มีอะไรหลงเหลือไว้เลย ก็เป็นประมาณสบายปลอดโปร่งนะครับสำหรับเพื่อนๆที่สามารถเคลียร์ออเดอร์ได้ ไม่เฉพาะวันศุกร์นะ เวลาที่เพื่อนๆจะเคลียร์ออเดอร์เพื่อนๆก็ลองสังเกต profit รวมทั้งหมดนะครับ ว่าเราพอใจหรือยังถ้าพอใจแล้วที่เหลือจริงๆแล้วเราไม่ควรจะมานั่งเฝ้าจอหรือเฝ้ากราฟกันทั้งวี่ทั้งวันนะ ได้กำไรแล้วก็พอเพียงเนาะแล้วก็เพียงพอนะก็เราก็ตัดสินใจ close ได้เลยนะครับ ขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีครับ สวัสดีครับ